เราล้อมไว้หมดแล้ว เอ็นดูเจ้าหน้าที่นะคะ ขามานี่ยังเข้มเลย ขากลับต้องร้องขอชีวิตกันค่ะ
ตอนนี้ตำรวจโดนล้อมหมดแล้วครับผม ตำรวจโดนล้อมแล้วครับ ตำรวจโดนล้อมแล้วครับ
สงกรานต์ปี 2568 นี้นะคะ สนุกไม่แพ้ปีไหนๆเลยค่ะคุณผู้ชม ได้เห็นพี่ๆตำรวจปฏิบัติตามคำสั่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่สั่งให้คุมเข้ม ดูแลความสงบเรียบร้อยเต็มที่เต็มกำลัง อดที่จะชื่นชมไม่ได้ค่ะ ปีนี้เราก็เลยรวมคลิปเจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะประชาชนค่ะ ไปดูกันนะคะว่าใครจะเป็นฝ่ายรุก ใครจะเป็นฝ่ายถอยค่ะ เริ่มต้นกันที่พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ เข้าไปตรวจเยี่ยมการดูแลประชาชนในวันสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารถึงสนามหลวงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าผบ.ตร.มาเองแบบนี้บรรยากาศน่าจะตึงเครียดนะคะ ให้สังเกตดูดีๆค่ะ โปรดดูอาวุธที่บิ๊กต่ายท่านพกมานะคะ สีสันสดใสใช่ค่ะ แม้ว่าจะพกมาป้องกันตัวก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายผบ.ตร.ก็เถอะไม่รอดเหมือนกันค่ะช่วงท้ายๆคลิปนะคะ มีรอยปะแป้งขาวๆบนหน้าด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยท่านผบ.ตร.นะคะ เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มค่ะ พาไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ ตอนที่เหล่าพี่ๆตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่กันนะคะ ดูเลยนะคะว่าจะปฏิบัติหน้าที่กันยากลำบากกันขนาดไหนนะคะ ซึ่งคลิปแรกนี้นะคะ เราตั้งชื่อคลิปตามแคปชั่นของเขาเลยค่ะ เละตั้งแต่ยังไม่ออกจากซอย ไปดูความโหดเหี้ยมของประชาชนกันค่ะ เล่นซะตำรวจจนมุมไปเลยค่ะ
ยิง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  ลุยลุย โดนลุม ตอนนี้ตำรวจโดนล้อมหมดแล้วครับผม ตำรวจโดนล้อมแล้วครับ ตำรวจโดนล้อมแล้วครับ เอาเร็วเร็ว โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยเว้ยบอกก่อน เดี๋ยวกูถ่ายหน้าไว้ก่อนใครไอ้ท่านตำรวจบ้างนี่ไง ยอมแพ้หรือยังครับผม ยอมแล้วยอมแล้วเขายอมแล้ว ขอบคุณนะครับ
แหมเจอแบบนี้นะคะใครจะกล้าไปขัดขืนพวกก็มากกว่านะคะแถมอาวุธยังครบมือกันทุกคนนะคะและยังมีการข่มขู่เจ้าหน้าที่อีกด้วยนะคะบอกว่าเราล้อมไว้หมดแล้วแต่ประเด็นก็คือตำรวจก็พกอาวุธค่ะแต่ว่าไม่โต้กลับสักนิดน่ารักจริงๆเลยคอมเมนต์นะคะสาวๆเขาเข้ามาบอกว่าเอ็นดูอ่ะถือกันคนละกระบอกแต่ว่าดันหันหลังให้อาจจะเป็นเพราะว่าหันมาเอาคืนไม่ได้นะคะเดี๋ยวประชาชนจะหาว่าทำร้ายประชาชนค่ะคลิปต่อมาค่ะต้องบอกเลยว่าปีนี้ตำรวจเขาคุมเข้มจริงๆกรณีสาดน้ำใส่คนที่บอกว่าไม่เล่นไม่เล่นนะแล้วไปทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายเนี่ยอาจจะเข้าข่ายทำให้เสียทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะดังนั้นคลิปนี้ค่ะหากพี่ๆตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วแจ้งว่าไม่เล่นด้วยเนี่ยน่ากลัวนะคะกลัวจะเป็นแบบในคลิปเนี่ยแหละค่ะบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะทำงานอยู่เป็นยังไงล่ะสภาพแต่ละคน
อาวุธพร้อมใช่ไหมวันนี้
พร้อม
เตรียมมากี่กระบอกเนี่ย
10กระบอก
ปืนใช่ไหม
ข้าวหลาม
แหม่อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าตั้งน้ำมันเดือดๆหน่อยนะพร้อมทอดไปเลยละค่ะชุบแป้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะใหญ่กว่าตำรวจก็ตำรวจชุบแป้งทอดเนี่ยแหละค่ะเอาคลิปต่อมานะคะเพื่อความต่อเนื่องไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไม่อยากจะพูดมาก สถานการณ์เกินจะควบคุมจริงๆค่ะแหมอันนี้ท้ายคลิปนะเห็นพี่ตำรวจเขาขยับปากด้วยร้องว่าพอพอแล้วครับพอแล้วครับถึงกับร้องขอชีวิตกันเลยแต่ว่าประชาชนก็มิได้นำพาค่ะน่าสงสารจริงๆคลิปต่อมานะคะทำให้เห็นว่าโดนกันหมดเท่าเทียมกันหมดไม่สนว่ายศไหนตำแหน่งอะไรขาวโพลนอย่างทั่วถึงนะคะถึงขนาดต้องใช้เด็กมาเป็นโล่กำบังค่ะ และปิดท้ายกันด้วยคลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชมและแล้วก็ถึงคิวพี่ตำรวจเอาคืนบ้างโซเชียลเขาสงสัยนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยเขาฝากถามมาค่ะว่าจ่าคะเมียเห็นคลิปนี้แล้วหรือยังเป็นห่วงจังเลยค่ะ